สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาทุกท่านมาพบ กับรังต่อสวยๆแถวชายแดนเขมร ฝั่งบ้านทับเซียมตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยานะครับ มีชาวบ้านเขาบอกว่ามีรังต่ออยู่ในป่ายูคานะครับ เราก็เลยเดินทางมาพิสูจน์นะครับ เขาบอกว่ารังใหญ่นะครับมากเลย พอดี เรารอทีมงานอยู่นะครับ ก็เดินทางมาสมทบกัน ทีนี้มาดูรังต่อสวยๆนะครับ เอาสดๆกันเลยนะครับ มาดูกันว่าการเอาต่อเป็นยังไงครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ มีชุดใส่ เราไปชมกันเลยนะครับตอนนี้เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ
ติดลม <laughs> มันติดลมมันติดทรายมันติดลม ติดทรายครับ นี่ก็ มาตะลุยตามหารังต่อครับวันนี้เป้าหมาย3 รัง 3 รังที่เขตชายแดนบ้านทับเซียม ลุยครับ มาหลายคนนะครับวันนี้ อยู่หน้ารถนี่ครับ ชึบครับ ดูบรรยากาศ ข้างทางครับ
มีคนงานแล้ว
อย่างล่ะ ที่จอดเห็นอีกที ห้างหนึ่ง
ไหน ฮะ
ไปเบิ้งนั่นห้างหนึ่งกันบ่นั่น
เล็กหนึ่ง
ที่เป็นสมอ เห็นบ่
เล็กอะ แฟนมา ตะออมั่ง
กูทางเขาหาอีหลีทั้งนี้ได้หลายเด้เนาะ ที่ได้หลายอยู่ นี่ขนาดคน มาเห็นคนเดินผ่านไม่เห็นซื่อ สองห้างเลยว่าซั่น คนก็ใจดีเด้มาบอก เขาว่า ลุงไม่เอาด้วยหรอกไปเอาเลยว่าซั่น เขาหวงบ่เขายิ่งอยากให้เอาเนี่ยของอยู่ในป่าอย่างนี้เขาตัดยูคาตัดอะไรมันยาก แต่ที่แม่นหัวล้าน
ไปน้ำล้น
ดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กับการบรรยากาศออเย็นนี้
ตอนนี้ เขมรอพยพก็กำลังจะข้ามถนนสีเพนครับ <laughs> จะพากันข้ามถนนสีเพนนะครับ เมื่อนี้มากี่คนครับ ตัดใส่กับ <laughs> ล่มใส่เข่าเลยเนาะ โอ้ นั่นแนมเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว เลยปลาเข่าขวามือไปนะครับปลานั่นแหละแม่นเลย เจ้าเดินหาผึ่งน้ำเด้อ แม่นสิมีหางผึ่งติ
ที่มีอะไร
มาส่องเบิ่งรังต่อ รังใหญ่ๆอยู่ทางทิศใต้กันครับนี่ รังใหญ่ดีครับ มาส่องแล้วก็สิไปใส่สุดแล้วครับ พร้อมลุยครับ
ยางวงไง โอ้ยางในรถอ่ะเราตัดวงไว้ มันก็พอดี
ฮ้อนครับฮ้อน พอใช้ได้อยู่ <laughs>
มาแปลงร่าง เดี๋ยวเป็นลมตะแหลม
มาเบิ่ง มาเอารังแรกครับ รังอยู่กลางครับรังน้อยๆรังน้อยๆนะครับรังเล็กๆอยู่กลางเลยครับ รังโตอยู่ทางทิศใต้กับทิศเหนือนะครับมันมี3รัง อยู่ขนานกันแต่ว่ารังเล็กนี่อยู่กลางครับ ตอนนี้ ล้มลงมาแล้วครับตัดยูคาล้มลงมาเพื่อ เอารังต่อนะครับอันนี้วันนี้เอาง่ายครับ รังนี้ก็ขนาดพอสมควรนะครับ ตากล้องก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า <laughs> ไอ้ พลาสติกมันบังหน้านิดนึงครับ หันกล้องไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เสร็จภารกิจรังแรกครับ ต่อไปก็เอาทางทิศใต้ นะครับ เดินเสียเบาทางทิศใต้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปทางทิศเหนือมันอยู่ติดกันเลยครับ ทางต่อมันอยู่ใกล้กันเลย ฟังพุ่นคนเดินรอหาอยู่นะครับ <laughs> พันกองไปตะกี้อยู่ข้างหลังคุณ เสร็จภารกิจตรงนี้ก็จะไปเอาทางทิศใต้นะครับ นี่ครับเดินมาทางทิศใต้ก็รังใหญ่แล้วครับ แต่ว่า รังนี้ แม่เยอะครับแม่ต่อเยอะแม่ตัวต่อเยอะ ต้องระวังเป็นพิเศษ กลัวตอนมันวิ่งตำนี่แหละครับมันจะไปเยี่ยวใส่ หน้าผม <laughs> เขาก็กลัวว่ามันวิ่งตำปึ๊ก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 มันเยี่ยวใส่พร้อมพ่นพิษนะครับ <laughs> แสบตาครับ ถ้ามีหมวกกันน็อกก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเปิดกระจกมาก็เป็นเลยครับ ถ้าไม่เปิดกระ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนี่ยครับแม่มันวิ่งตำ มากเลยครับดุมากครับวิ่งตำผมปัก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  เยี่ยวใส่ด้วยครับ <laughs> ผมต้องหัน หน้านี้ครับต้องเดินค่อยหันกลับคืนครับ ไม่ไหวครับ มันวิ่งตำเลยครับปัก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 แล้วเยี่ยวใส่ครับพิษพ่นพิษใส่ครับ สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับเนี่ยครับรังต่อโตๆสวยๆวันนี้ รับชมกันเต็มอิ่มครับ3รังครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> ลิ้นติดพันไปดูรังที่3นะครับตอนนี้กำลังเดินตาม ผู้ชี้นำทางก็มองทางไม่ค่อยชัดนะครับคนถือกล้องนี่ <laughs> เราก็ค่อยเดินไปครับ เริ่มลงมือปฏิบัติการรังที่3ครับเหมือนเดิมครับ รังต่ออยู่กับ ต้นไม้เล็กๆนะครับต้นยูคาเล็กๆก็ตัดง่ายหน่อย แต่ผมก็ระวังว่าพอมันเห็นผมมันวิ่งตำเลยครับเนี่ย วิ่งตับปุกปักปุกปักดูครับ ดูครับอย่าง แม่มันเยอะมากเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีชุดนี่ตายเลยครับ <laughs> ใช่ไหมครับ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับลิ้นพันกัน ผู้ไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีชุดก็ อย่า เอาตอนกลางวันนะครับ <laughs> ไม่ควรเผานะครับเพราะอนุรักษ์แม่มันไว้นะครับ ดูอย่าง มีศีลนะครับ ก็อย่าทำลายแม่มันให้เป็นมันไปทำรังต่ออีกนะครับ ก็จะจบฤดูกาลแล้วนะครับหมดหน้าฝนนี้ก็รังก็จะเริ่มล้างกันไปหมดแล้วครับ อันนี้ก็เราก็ยังได้เยอะอยู่นะครับยังหาได้เยอะอยู่ ขอบคุณนะครับเจ้าของ คนในหมู่บ้านนะครับที่มาบอกให้มาเอารังนี้ครับ คนบ้านทับสยามนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เสร็จภารกิจ3รังครับอย่างสวยงามครับสุดยอด เดินทาง
เดินทางกลับครับมื้อนี้3ลังครับ3รังกำลังเดินทางกลับ เดินทางกลับครับ เขมรอพยพ มาจากพายุค้าเขา เสร็จภารกิจครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้ชมชิปเงาๆ เดินทางกลับครับ วันนี้ล่ารังต่อครับ3รังครับ รังใหญ่2รังเล็ก1ครับ นี่ครับรังเล็กครับ อันนี้เต็มเลยครับ ขอขอบคุณคนที่ส่งข่าวนะครับวันนี้ ลุยเต็มที่ครับกับทีมงานเรานะครับ
เดินดงโดนจน
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โชคดีมีชัย ทุกท่านสวัสดีครับ